พายุหยินซิงเคลื่อนเข้าใกล้ อัปเดตล่าสุดมวลอากาศเย็นอ่อนกำลัง แนวโน้มลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้า มาพบกันในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุหยินซิงที่เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ มีกำลังแรงด้วยความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อเคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้และมีทิศทางเข้าหาเกาะไหหลำกลับค่อยๆอ่อนกำลังลง ล่าสุดมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้ว นั่นชี้ชัดว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นเป็นสาเหตุปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทิศทางการเคลื่อนตัว รวมถึงการทวีกำลังแรงขึ้นของพายุ โดยเราจะไปร่วมติดตามดูกันว่าเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุหยินซิ่งต่อจากนี้จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร แนวโน้มอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่คาดว่าจะอ่อนกำลังลง จะส่งผลอย่างไรต่อสภาพอากาศในอีก 7 วันข้างหน้า ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตสถานการณ์ของพายุหยินซิ่งอย่างต่อเนื่องพบว่ามีแนวโน้มค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเมืองดานังประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 11-12 พฤศจิกายน 2567 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลกระทบทำให้เมืองดานังประเทศเวียดนามรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะ โดยพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแต่อย่างใด เมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ อิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มขยับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกต้องเตรียมตัวรับมือกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวัน ประกอบกับจะมีหมอกปกคลุมในช่วงเช้าบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุมเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนล่างของภาคและประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 12 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะอ่อนกำลังลงตลอดช่วง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-3 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า และมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่ง โดยในช่วงวันที่ 13-17 พฤศจิกายน 2567 จะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง สำหรับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ในขณะที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังอ่อนลง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันตลอดช่วง ทำให้ภาพรวมบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงบ้าง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองมากกว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยแนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 12 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกบาง และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้าจะเห็นได้ว่าคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางตลอดช่วง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีความเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน บางช่วงจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น และมีโอกาสเกิดอากาศร้อนในช่วงกลางวัน แต่ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสบ้างในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในพื้นที่ของตนเอาไว้ด้วย ส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักที่อาจกระจายตัวบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่ควรติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากตลอดช่วง เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ